อ่ะ ไรนี้นะฮะเรามาดูหลักร้อยบนกันบ้างนะฮะหลังจากที่เราไม่ได้ลงหลักร้อยกันมา3วันติดๆนะฮะแล้วก็ สมาชิกก็ขอมานะฮะอ่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปนะฮะ คำเตือนฮะคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นฮะเป็นเพียงสถิติแนวทาง ของสลากกินแบ่งนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปกันด้วยนะครับ อ่ะ สมาชิกนะฮะ หลักร้อยบนนะครับสูตรแรกนะฮะ ก็ สูตรนี้เลยนะฮะสมาชิกเข้า9งวดติดๆนะฮะสมาชิก อยากจะได้นะครับอยากจะได้จริงๆแล้วก็ลงให้แล้วนะวิธีการคิดวิธีคำนวณก็มีแล้วนะครับก็ลองคำนวณกันเล่นๆดูบ้าง <laughs> อ่ะสูตรนี้นะครับเข้ามา9งวดติดนะฮะงวดนี้เป็นงวดที่10ติดๆนะ ส่วนมากจะเข้าหลักร้อยนะครับก็มันเป็นหลักร้อยนี่นะครับ เข้า8นะฮะอันนี้417 405นะครับ594แล้วก็583นะฮะ หลังวันล่าสุดนะฮะ หวยโดดหลักนะครับ อุ้ยไม่โดดหลักสิ <laughs> หวยงวดนี้ออก อะไรนะ332นะสมาชิก332นะครับ ก็เข้าที่หลักร้อยเหมือนกันนะฮะสมาชิกเสียงหายเหรอ เสียงหายหายยังไงอะเสียงขาดแล้วสัญญาณไม่ดีเหรอฝนมันตกสมาชิกฝนมันตก ฝนมันตกนะ <laughs> ฝนตกได้ยินเสียงฝนไหม นะฮะ วันนี้มาชน2สูตรนะฮะเรามี2สูตรแล้วก็จะคัดชนกันนะฮะปกติแล้วหวย หลักร้อยบนนะครับเราจะคัดชนสูตรกันอยู่แล้วนะครับหลัก10หลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบนะฮะก็เข้าตามนี้เลยนะฮะสมาชิกก็เข้าตามนี้เลยนะฮะ แสงน้อยหรอ แสงน้อยยังไงสมาชิก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอถอด power bank ก่อน ไฟวิ่งไม่เต็มที่หรอ โอเคไหม <laughs> ขออภัยทีนะฮะ อ่ะนะฮะ สูตรนี้นะครับเข้าหลักร้อยจริงนะครับ อ่ะงวดล่าสุดนี้ก็เข้าหลักร้อยนะครับ ใครจะเอาหลักสิบก็ได้นะ <laughs> อ่ะเรามาดูวิธีการคำนวณนะครับสูตรนี้นะครับจะคิดได้ คำนวณใกล้ๆเคียงกับสูตรนี้เลยนะสมาชิก แต่ว่าวิธีการคำนวณมันคนละอย่างกันนะฮะวิธีการคำนวณคนละอย่างกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปคำนวณสูตรแรกกันนะครับ 929นะฮะ3 3 2 8 3 7 2 5แล้วก็298 604นะฮะแล้วก็210คัดสูตรกันเสร็จนะฮะ สูตรจะใช้นะฮะหลักแสน1ครั้ง นะครับบวกหลักหมื่น1ครั้งนะฮะหลักหน่วย1ครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยนะฮะหมุนหน้าครั้งที่1นะครับ แล้วก็บวกหลักร้อยหมุนหน้าครั้งที่2นะฮะแล้วก็บวกหลักหน่วยหมุนหน้าครั้งที่2 2ครั้ง แล้วก็บวกคงที่7ตัวที่2นะฮะ ตัวที่2นะครับสมาชิกบวกด้วย3อันนี้คือตัวที่2นะ นะฮะใครที่ดู YouTube นะฮะ YouTube แล้วภาพมันไม่ชัดเจนนะครับมันจะมีเวลาที่ทุกคนดูคลิปอ่ะมันจะมีปุ่มตั้งค่าที่เป็นรูปคล้ายฟันเฟืองอยู่ตรงขวามือนะครับทุกคนคลิกตรงนั้นแล้วก็ไปเลือกปรับ ภาพให้มันเป็น ตามความถนัดของ สมาร์ทโฟนแต่ละเครื่องนะฮะ ปรับให้มันชัดได้นะครับตรงนั้นนะฮะวิธีการคำนวณ9บวก2นะฮะ1ครั้งแล้วบวก2 1ครั้งนะฮะบวก5 1ครั้ง บวก2 1ครั้ง บวก8 2ครั้ง แล้วก็บวก7คงที่1ครั้งนะฮะ9 10นะฮะ9บวก9นะฮะ18 5 6 7 8 9 9 9 18นะฮะ อันนี้ก็18นะฮะ18บวก7ก็15นะฮะ15เป็น25 18บวก25นะครับเป็น20 30 33เนาะ8บวก5เป็น13 20 30 43สูตรนี้ได้3นะฮะตัวแรก3นะฮะตัวนี้บวกกับ3ตัวที่2เท่ากับ6นะฮะ ตัวที่2ได้6นะสมาชิก ชัดไหมเห็นไหม Facebook มองไม่เห็นหรอ อ้าว ทำไมเพจมองไม่เห็นนะ อ๋อตั้งกล้องผิดเหลี่ยม โทษทีโอเคเห็นนะโอเค นะครับมองไม่เห็นทักด้วยนะฮะก็ ตัวที่2บวก6นะฮะวันนี้ก็จะได้3กับ6ในสูตรแรกนะฮะวันที่10/9/65นะครับ ตัวนี้คือตัวที่2นะสมาชิกใครที่ดูแล้วตัวมันเล็กๆนะฮะ18 18นะฮะ36 43นะครับถูกต้องเนาะอ่ะอันนี้สูตรแรกผ่านไปนะครับสูตรแรกผ่านไปได้3กับ6อ่ะต่อไปสูตรที่2สมาชิกนะฮะสูตรที่2สูตรที่2นะสังเกตเห็นจะใครที่เข้ามาที่หลังนะสังเกตไหมว่ามันจะตัวเลขเหมือนกันนะฮะ จะตัวเลขเหมือนกันถ้ามันชน นะ <laughs> มันก็จะชนเหมือนกันเดี๋ยวผมจะเอาสูตรที่3ให้แล้วกันนะครับ ถ้าตัวนี้มันชนกันอีกนะ ฮะถ้ามันชนกันอีกนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ2สูตรนี้ต่างกันนะสมาชิกเห็นไหม ตัวเลขอาจจะได้เหมือนกันนะฮะตัวเลขอาจจะได้เหมือนกันแต่ว่าวิธีการคำนวณคนละอย่างกันเลยนะฮะอันนี้บวก7อันนี้บวก9นะฮะจุดตำแหน่งของ mark ก็อยู่คนละที่กันเห็นไหม ตำแหน่งของ mark อยู่คนละที่กันนะ ก็เป็นสูตร หลักร้อยบนเหมือนกันนะฮะสมาชิก อ่ะสูตรนี้นะครับ หลักร้อยบนเหมือนกันนะฮะสูตรที่2นะครับ สูตรที่2นะฮะ หลักนี้ก็เข้าเหมือนกันนะครับ9งวดติดๆเหมือนกันนะฮะ แล้วก็งวดนี้332เนาะ ก็เข้าเหมือนกันนะฮะสมาชิก อ่ะเรามาดูสูตรวิธีการคำนวณนะฮะจะได้ชนกันไหมนะฮะถ้าไม่ชนนี่คือ เราต้องมีสูตรที่3นะแต่ถ้าชนก็ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะเรามาคัดหวยชนกันอยู่แล้วนะครับ อ่ะนะฮะเดี๋ยวขอคัดสูตรนิดนึง929นะ332นะฮะ83 725 298 604 210โอเค อ่ะเรามาดูจุด mark สูตรกันนะครับ หลักพันหนึ่งครั้งนะฮะ หลักร้อย หมุนหน้าครั้งที่1นะครับ2ครั้ง หลักสิบ1ครั้งแล้วก็หลักหน่วย1ครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยหลักร้อยหมุนท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะฮะแล้วก็บวกด้วย9บวกด้วย9นะสมาชิก อ่ะสูตรนี้มีตัวที่2เหมือนกันนะฮะ บวก3นะฮะตัวที่2 นะครับ9บวก7 2ครั้งนะฮะ บวก2 1ครั้ง บวก5 1ครั้ง บวก2 1ครั้งนะฮะ บวก9นะฮะคงที่1ครั้ง อันนี้คือสูตรทั้งหมดนะครับ7บวก7 14เนี่ย14บวก9ก็23เนาะ ถูกเนาะ9บวก7 6 6 3นะครับ อันนี้9นะครับ9บวก9 18ดึง23ลงมานะฮะ ถูกไหม ถูกเนาะหลักถูกเนาะ นะครับ มีไม่ผิดเลย9 2 1นะครับ8บวก3นะฮะเป็น11ลด1นะฮะ20 30 40 41นะฮะ ไม่ชนนะฮะสมาชิกตัวแรกได้1นะครับ เอา1บวกกับ3เท่ากับ4ส่วนนี้ได้1กับ4นะฮะสมาชิก สูตรนี้ไม่ชนนะครับสูตรนี้ไม่ชน สูตรนี้ไม่ชนนะสมาชิกเดี๋ยวขอแอบ ดูสูตรนิดนึงปกติแล้วสูตรนี้มันจะชนกันนะฮะ สูตรก็ถูกนะฮะสมาชิก สูตรก็ถูกนะ โอเคนะฮะสรุปแล้วสูตรนี้ไม่ชนกันนะฮะสมาชิก สูตรนี้ได้1กับ4นะฮะ ถ้ามันไม่ชนกันแบบนี้สมาชิกคัดตัวเดียวไม่ได้ใช่ไหม เอาอีกสูตรหนึ่งไหมสมาชิกต่อไหม นะฮะ ผมว่าอีกสูตรหนึ่งดีกว่าเนาะ ถ้าสูตรมันได้แค่นี้ผมว่ามัน เดี๋ยวสมาชิกจะงง เลือกไม่ถูกใช่ไหมว่าจะเอาสูตรไหนดี3 6นะฮะหลักร้อยบนแล้วก็4กับ1หลักร้อยบนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวสมาชิกเดี๋ยวเอาอีกสูตรหนึ่งแล้วกันนะครับ แอดเพิ่มเติมให้นะฮะแอดเพิ่มเติมให้นะครับ จริงๆสูตรที่3นี้เราจะเอาลงในช่อง ลงในช่อง หลักรวมนะฮะ ไม่เป็นไรเนาะ อันนั้นก็ให้เขาเอาสูตรล่างไป แล้วก็เอาหลักร้อยคืนดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อหลักร้อยอีกหนึ่งสูตรนะฮะ เดี๋ยวขอจดสูตรแป๊บนึง8กับ5นะฮะ4กับ1 4กับ1ต้องเลือกเอาสูตรที่มัน9งวดติดเหมือนกันนะสมาชิกมันถึงจะ ดูสูสีกันหน่อยนะฮะ ดึงสูตรกลับมาดื้อๆเลย <laughs> เพื่อสมาชิกอาจทำได้ครับ แล้วก็วันนี้ก็3 3 2อ่ะ อันนี้เป็นหนึ่งสูตรนะสมาชิกนะครับ หลักร้อยนะฮะค่างวด10งวดนั่นแหละ10กว่างวดแล้วสูตรนี้นะฮะ ไม่เป็นไรหรอกรอสูตรลงก่อน <laughs> อ่ะนะครับ สูตรนี้นะฮะวิธีการคำนวณนะครับวิธีการคำนวณนะฮะ เดี๋ยวเขียนให้ดูก่อนเดี๋ยวคนจะไม่เชื่อว่ามันเข้าหลักร้อย หลักร้อยนะฮะหลักร้อยทุกงวดเลยนะครับค่างวดติดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้กันนะครับ กระดาษ อันนี้ด้นสดเลยนะสมาชิก929นะครับ3 3 2 8 3นะครับ83แล้วก็725นะครับ298 298 604ลืม210อ่ะนะฮะสูตรนี้นะฮะเราจะใช้นะครับหลักร้อยหลักร้อยสูตรที่3นะฮะเราจะใช้หลัก10นะคะ1ครั้งแล้วก็ หลักหน่วยนะฮะ หลัก10นะฮะหมุนหน้าครั้งที่2นะฮะอย่างละ1ครั้งนะครับ บวก2คงที่ ตัวที่2บวก7นะฮะ นะครับ สูตรนี้นะฮะ จริงๆกะจะลงในช่องให้เขานะแลกกันกับสูตรล่างแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ของเราสำคัญกว่า <laughs> 8บวก9นะฮะ8บวก9บวก8นะฮะ บวก2คงที่นะครับ10 19อันนี้17อันนี้10ก็เป็น27ได้7นะฮะ7บวก7ตัวที่2นะฮะได้4ได้14นะฮะก็คือได้4ได้7กับ4นะฮะสูตรนี้ ได้7กับ4นะครับสูตรนี้16/9/65เดี๋ยวขอคิดสูตรก่อนหน้าก่อนนะ ในงวดที่แล้วอะไรนะ3 3 1 5 8 3 4 2 2 7 1 3 0 0 2 8 4 8 7 6นะฮะใช้4นะฮะ บวก0บวก0บวก2 สูตรนี้ อ่ะถูกแล้วนะสูตรนี้ได้6แล้วก็ สูตรนี้ผิดไหมเนี่ย ถูกแล้วนี่6 บวก 7นะครับ ถูกไหม6ตัวแรกนะฮะสมาชิกแล้วก็เอา6บวก7ก็ได้13ในตัวที่2ได้6กับ3ถูกนะฮะสมาชิก แสดงว่าส่วนนี้ก็ได้7กับ4นะฮะสมาชิก7กับ4 7กับ4นะฮะในงวดวันที่16นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู3สูตรนี้ซิว่ามันเป็นยังไงสมาชิก มีตัวชนไหมนะฮะ อ่ะสมาชิก ฝนตกก็ตกแรงเกิน สูตรแรกนะฮะ ได้3กับ6มองเห็นไหมอันนี้สูตรแรกได้3กับ6สูตรที่2ได้7กับ4สูตรที่3ได้1กับ4หวยชน4นะฮะ1สูตรนะครับ หวยชน4 1สูตรนะ ก็ นะฮะ น่าจะเป็น4แหละ <laughs> ถ้าเป็น4แล้วสูตรนี้หลุดเลยนะฮะ เอา3สูตรนะสมาชิกวันนี้เอา3สูตรก่อนนะหลักร้อย นะครับ สูตรแรกได้3 6นะสูตร2ได้7 4สูตรที่3ได้1กับ4นะใครชอบสูตรไหนก็เลือกได้นะคัดสรรกันได้นะครับแต่ว่าสูตรชนนะมันชน4ชน4นะสูตรนี้เข้าดีจริงนะครับ9งวดติดกันทุกทั้ง3สูตร9งวดอย่างน้อยนะ9งวดอย่างน้อยนะทั้ง3สูตรเลยนะฮะสมาชิก9งวดอย่างน้อยทั้ง3สูตรเลยนะฮะ สมาชิกหวยเข้าติดๆเลยนะครับ ก็หวยชนที่4นะฮะวันนี้ก็ฝากสมาชิกพิจารณากันด้วยนะฮะ จะเป็นตัวไหนที่มานะฮะ อ่ะสมาชิกอยากได้สูตรไหนอีกนะฮะลองคอมเมนต์ใต้คลิปมานะ ถ้าคอมเมนต์ไหนเยอะผมก็จะเอาอันนั้นแหละนะครับมาทำให้สมาชิกนะฮะ ก็มีสูตร 2 ตัวไปแล้วนะฮะหลักร้อยไปแล้วไอ EP หน้าหลัก10นะหลัก10บนแล้วก็ต่อด้วยหลักหน่วยแล้วเราก็จะมาคัด3ตัวบนกันอีกนะฮะแล้วก็สูตร2ตัวล่างหลัก10หลักหน่วยเดี๋ยวค่อยมาคัดกันอีกทีนะครับเพราะว่าเราลงหวยล่างกันไปเนี่ย3งวดติดๆแล้วนะฮะเอาหวยบนบ้างนะสมาชิก ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่6 โมงนะฮะสมาชิก